สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพม.ร่วมเป็นกำลังใจให้เมียหลวงพร้อมเป็นกาวใจให้ครอบครัว กรณีโลกออนไลน์แชร์คลิปเหตุการณ์ภรรยาบุกไปงานแต่งที่สามีซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจแอบไปแต่งงานกับสาวคนใหม่เหตุเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทโดยฝ่ายภรรยาไลฟ์โชว์ทะเบียนสมรสแล้วเดินเข้าไปในงานขณะสามีกับสาวคนใหม่รดน้ำสังกันอยู่ที่หน้าบ้านและมีแขกมาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากล่าสุดวันนี้นางสาวดารุณีมนัสวานิชพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชัยนาทพร้อมด้วยนางวารินวีรสุนทรหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยนาทและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เยี่ยมพร้อมให้กำลังใจครอบครัวภรรยาของตำรวจคนดังกล่าวนางสาวดารุณีเปิดเผยว่าสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์พร้อมด้วยบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชัยนาทและหน่วยงานในสังกัดได้ลงพื้นที่เพื่อมาให้กำลังใจให้กับครอบครัวของภรรยาตำรวจที่ไลฟ์เฟซบุ๊กกลางงานแต่งซึ่งครอบครัวดังกล่าวมีลูกสาว2คนที่กำลังเติบโตโดยคนแรกอยู่ชั้นม.ต้นและคนเล็กอยู่ในระดับชั้นอนุบาลซึ่งพม.จังหวัดชัยนาทเป็นหน่วยงานที่ดูแลในด้านสังคมสวัสดิภาพของเด็กสตรีและครอบครัวหากครอบครัวดังกล่าวมีความประสงค์อยากจะให้ทีมของพม.จังหวัดชัยนาทเป็นกาวใจเป็นคนกลางในการปรับความเข้าใจในครอบครัวเพื่อให้อนาคตของลูกทั้งสองคนที่กำลังจะเติบโตขึ้นมามีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปในวันข้างหน้านางสาวนิพาพันธ์หมู่แก้วอายุ 33 ปีภรรยาของตำรวจบอกว่าหลังจากเกิดเรื่องราวในวันนั้นสามีก็ยังไม่เข้าบ้านซึ่งก็ไม่ทราบว่าปัจจุบันสามีนั้นอยู่ที่ไหนสำหรับการแก้ไขปัญหาของเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ยังไม่เคยพูดคุยอะไรกันเลยก็ไม่รู้จะตกลงแก้ไขปัญหากันอย่างไรขอใช้เวลาสักพักเพราะตอนนี้ทุกคนในครอบครัวยังตกใจและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสำหรับที่มีกระแสข่าวมาว่าผู้หญิงอีกฝ่ายที่เป็นเจ้าสาวจะฟ้องกลับตรงนี้ก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงและวันนี้ต้องขอบคุณพม.จังหวัดชัยนาทที่เข้ามาเยี่ยมให้กำลังใจฟังปัญหาในครอบครัวและต้องขอขอบคุณที่เข้ามาเป็นคนกลางในการแก้ไขปัญหาในครอบครัวให้เพื่ออนาคตของลูกในวันข้างหน้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ